Audio Jungle.
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ให้นักเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันยังไม่บอกนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเขียนตามคำบอกด้วยเกมปริศนาคำทายกันนะคะ จากที่นักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกมปริศนา เขียนตามคำบอกจากภาพคำปริศนานะคะ ข้อที่หนึ่งอ่านโจทย์พร้อมกัน
อะไรเอ่ยใช้สำหรับนั่งบางก็มีที่พิงบางก็หัวโล้น
ติ๊กตอกติ๊กตอกอารมณ์เขียนเขียน10 9 8 7 6นิ่งนิ่งหมดเวลา เก้าอี้ บอกก็ได้ว่าคือเก้าอี้ถูกเปล่า คำต่อไป อ่านพร้อมกันค่ะ
อะไรเอ่ยเป็นอาหารสั่งทั้งน้ำหรือแห้งก็ได้
สั่งทั้งน้ำหรือแห้งก็ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกินได้ทั้งน้ำกินได้ทั้งแห้งใครเคยสั่งใครเคยกินบ่อยๆ10 วิ ติ๊งติ๊งหมดเวลา คำตอบก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวกินได้ทั้งแห้งแล้วก็ได้ทั้งน้ำนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ยเป็นอุปกรณ์สืบค้นใช้พิมพ์งานก็ได้ เขียนไปห้ามบอกกันห้ามบอกกัน เป็นการเขียนตามคำบอกไปในตัว10 วิ ติ๊งติ๊งหมดเวลา คือคำตอบคือ ใช่หรือเปล่าปีเตอร์หรือเปล่า คอมพิวเตอร์ถูกไหม คำต่อไป อะไรเอ่ยเป็นกีฬาต่อสู้ คนตัวใหญ่ ของชาวญี่ปุ่น การต่อสู้ไม่ให้ต่อสู้ธรรมดานะกับคนตัวใหญ่ๆที่เป็นของชาวญี่ปุ่น ให้เวลา10 วิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊งติ๊งเห็นไหม คำตอบคือ
ซูโม่
อุ้ยทำไมเก่งจังล่ะ โอ้ซูโม่ อ่ะ มีใครถูกหมดบ้าง
โน
อ่ะโอ้เก่งมากเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะในคำมีคำแรกคำอะไรที่เราเขียนกัน
เก้าอี้
เก้าอี้คำที่สองคือ
ก๋วยเตี๋ย
คำที่สามคือ
ว คอมพิวเตอร์
คำที่สี่
ซูโม่
อ่ะนักเรียนคิดว่าสี่คำนี้สี่คำใช่ไหมคะสี่คำนี้เป็นคำภาษาไทยแท้ไหม
ไม่
อ่ะรู้ได้ว่าไม่ใช่ไทยแท้ เดาเอา อ่ะและรู้ไหมว่าภาษาไทยอ่ะมีภาษาที่หลากหลายกว่าจะมาเป็นภาษาไทย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันนะคะ คำยืมคือเรายืมจากต่างประเทศมาใช้เป็นภาษาไทยนั่นเอง นะคะอ่ะก่อนจะมาเรียนเรื่องคำภาษาไทยในต่างคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเรามารู้ก่อนว่า คำไทยแท้คืออะไร รู้จักไหมคำไทยแท้ ก็คือเป็นคำไทยแท้ๆเลยเนี่ยไม่ใช่ยืมมาจากของคนอื่น เรามาดูว่าคำไทยแท้เราดูลักษณะอย่างไรเป็นคำที่ใช้อยู่ดั้งเดิมในภาษาไทยอยู่แล้วนะคะมักจะเป็นคำโดด แล้วก็ตัวสะกดเนี่ยตรงตามมาตรา นะคะมีเสียงวรรณยุกต์ด้วยแล้วก็มีลักษณะนามใช้นะคะ แล้วก็ไม่ใช้คำที่มีพยัญชนะบางตัว หรือไม่นิยมใช้ตัวกา การันหรือใช้ สระไอไม้
ม้วน
และไม้
มาลาย
ในภาษาไทย นะคะอันนี้คือเป็นคำไทยแท้ เดี๋ยวมาดูว่าบางคำมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเป็นคำพยางค์เดียวหรือเรียกว่าคำโดดเหมือนโดดเนี่ยมีแค่พยางค์เดียว คำเหล่านี้พอเอ่ยมาเราเข้าใจได้เลย ต่อไปนะคะเรามาเรียนคำต่างประเทศในภาษาไทยกันพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทดสอบความพร้อมนั่งหลังตรง ถ้าครูบอกว่าทำปลาเล็ก บอกว่าปลาเล็กให้ทำแบบนี้ มือแคบทำปลาใหญ่ ทำปลาสูง ทำปลาต่ำ นะคะปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาสูง ปลาต่ำ ปลาต่ำ ปลาสูงปลาใหญ่ ปลาเล็กปลาเล็ก ปลาใหญ่ ดึงสติมา ปรบมือ5 ครั้ง นั่งหลังตรงแสดงว่านักเรียนพร้อมแล้วนะคะมาดูว่าคำต่างประเทศในภาษาไทยมีอะไรบ้าง ก็มีหลากหลายแต่วันนี้ครูจะยกมา ให้เป็นบางประเภทนะคะอันนี้คือตัวอย่าง เป็นคำภาษาจีนในภาษาไทยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในหมวดอาหารเช่นคำว่า
ก๋วยเตี๋ย
ก๋วยเตี๋ยวที่เราเขียนตามคำบอกจากคำปริศนาไปแสดงว่าเป็นคำภาษาอะไรคะ
ว
ที่เรายืมมาจากภาษาจีน เต้าถึง นะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าที่มาที่เรายืมมาจากภาษาจีนเนี่ย มันมาได้อย่างไรนะคะภาษาจีนเนี่ยเราก็มามีตั้งแต่มานานแล้ว เรายืมมาก็เพราะว่า หนึ่ง มีการอพยพมาจากต่างประเทศมาทำการค้าขายระหว่างประเทศกันก็มีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้นะคะอย่างเขาเอา สิ่งที่อยู่ในเมืองจีนน่ะมาแลกเปลี่ยนกับเราเราก็แลกเปลี่ยนภาษาไปกับเขานะคะมีทางการค้าขายหรือแม้แต่การแต่งงาน บางคนก็แต่งงานกับคนจีนส่วนใหญ่ไปอย่างประเทศไทย ได้ทีมมาแล้วนะคะคือทีมที่1ก็จะมี6คนทีมที่2ก็จะมี6คนกติกาการเล่นคือครูจะมีคำมาให้เป็นคำปริศนา และถ้าใคร คิดก่อนกดกิ่งแล้วก็ได้ตอบก่อน ถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนไป แต่ถ้าตอบผิดคะแนนก็จะเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะพร้อมยังคะ พร้อมยัง
นึกว่าไปไหนอย่าไปไหนแก
อ่ะ
อยู่นี่
อะไรเอ่ยเป็นสิ่งของใช้วางของทั่วไป ติ๊กตอกติ๊กตอกใครกดก่อนได้เล่นก่อน ติ๊กตอกห้ามบอกกัน อ่ะคำว่าโต๊ะถูกไหม ถูกไหมอันนี้1คะแนนนะถ้าถูกก็จะได้1คะแนนไปของทีม2โต๊ะมาจากภาษา จีนอ่ะ ไปเข้าที่ค่ะ อ่ะต่อไป advance นิดหนึ่งให้ดูคำแล้วก็บอกว่ายืมมาจากภาษาอะไรด้วยนะคะต่อไปเป็น2คะแนน อะไรเอ่ยเป็นอาหารใช้ข้าวทำเละๆ โจ๊กมาจากภาษา จีนถูกไหม โจ๊กถูกต้องทีมที่2อันนี้ทีมที่2ได้2คะแนน บอกแล้วใครไวกว่าได้เล่นก่อน พร้อมนะคะ
มังกรนั่นที่
อะไรเอ่ยภาชนะใส่อาหาร ปิ่นโตมาจากภาษาอะไรคะ ภาษาญี่ปุ่นใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อันนี้กี่คะแนนดี5คะแนน มาจากภาษาญี่ปุ่นทีมที่1ได้5เขียนเลขไปเลยได้5
ขอเขียนเลย
เลข5ต่อไปพร้อมยังคะ เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย ถ้ารู้แล้วกด นี่มาใกล้ๆกันเลย
เตาหัว
เต้าหู้มาจากภาษา จีนใช่หรือไม่กี่คะแนนดี10คะแนน มาจาก ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ถูกต้องบวก10นะคะ ต่อไปบวก20คะแนน อะไรอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก มาจากภาษาจีน แน่ใจไหม แน่ใจไหม
พูดได้ไหมถ้าเขียนอีก
อ่ะเขียนแล้วญี่ปุ่นแน่ใจนะ กี่คะแนน20คะแนน ไปที่ต่อไป ไม่หนูเล่นแล้วก็เข้าไป อ่ะปื้มแสดงว่าปื้มเป็นของปื้มปื้มไปนะ อ่ะคำต่อไป อะไรเอ่ยเป็นอาชีพคอยจับ ใครใครก่อนอ่ะ ตำรวจมาจากภาษา ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อันนี้50คะแนน ถ้าตอบคำถูกแต่ว่าคำยืมไม่ถูกก็ได้คนละครึ่ง คำมาจาก 5 4 จีนดู ตำรวจมาจากเขมร ได้คนละ25ต่อไปหมดหรือยังดูก่อนอันนี้ช่วยกันตอบพร้อมกัน
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ซาลิม ซาลิม
ซา
ซาลิม
ฮะ
ซาลิม
สลิม
ซาลิม
มาจากภาษา
ชวา
ดูเฉลยเลยซาลิมมาจากชวาหรือมาลายูมีอีกไหม ทีมที่ชนะคือทีมที่ 1ได้50คะแนนนะปรบมือให้เพื่อนนะคะอันนี้คือเป็นเกมนะคะต่อไป เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันว่าเรื่องที่เราเรียนวันนี้คือเรื่องอะไรคะ คำภาษา
ต่างประเทศในภาษา
ในภาษาไทยนะคะก็คือเป็นคำที่เราเนี่ยนำของเขามาใช้ นะคะเกิดจากการค้าขายหรือการปฏิสัมพันธไมตรีต่อระหว่างต่างประเทศนะคะ ก็มีการค้าขายเข้ามาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในการแต่งงานหรือวัฒนธรรมต่างๆเราก็นำของเขาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อระหว่างประเทศนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะให้นักเรียนทำงานก็คือทำสมุดเล่มเล็กนะคะครูจะแจกกระดาษ ทำอะไร ก็คือจะให้นักเรียนเลือกคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเปิดหนังสือหน้าที่50ดูได้ นะคะ ที่จะต้องก่อน ครูจะให้นักเรียนทำสมุดเล่มเล็ก ก็คือเลือกมา แค่หนึ่งคำก็พอนี่คือตัวอย่างเช่นนักเรียนเลือกคำที่มีมาจากภาษาต่างประเทศอย่างตัวอย่างเป็นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะข้างบนนักเรียนจะเขียนคำ แล้วก็เขียนว่ายืมมาจากภาษาอะไร แล้วก็ล่างลงมาก็คือวาดรูปคำที่นักเรียนเขียนมานะคะแล้วก็แต่งประโยคในส่วนท้ายด้วยว่า คำที่นักเรียนเอามาเนี่ยมาแต่งประโยคให้มันมีความสมบูรณ์และพร้อมกับขีดเส้นใต้คำมาด้วยนะคะอ่ะลงมือทำได้ค่ะ สามารถหาคำที่ในหนังสือเรียนได้นะคะ นี่ก็หมดชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้างานใครทำไม่เสร็จก็กลับไปทำเป็นการบ้านให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มาส่งคุณครูนะคะอ่ะ หัวหน้าห้องค่ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู